ชมกันครับกับ Hiace นะครับคันนี้แปลงหน้าเป็น Majesty นะครับผมก็นี่นะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับ เราก็จับเปลี่ยนเซตในส่วนของงานของตัว Majesty ใส่เข้ามาเลยนะครับในในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ไฟนะครับผมก็เบิกใหม่นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ใส่กล้องหน้าเพิ่มเติมนะครับคันนี้แล้วก็ในส่วนของด้านข้างกันนะครับล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะครับ นี่ชมภายในของห้องโดยสารด้านหน้า นะครับ ก็เป็นลายไม้เคฟล่าแบบนี้นะครับสวยๆนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นหุ้มหนังนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ด้านข้างนะครับผม นี่นะครับ มีระบบป้องกันการหนีบด้วยนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็เบาะนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของเบาะตัวคู่นี้นะครับ ผมก็ทำเป็นไฟฟ้านะครับนี่ ปรับไฟฟ้ามีตัวรองนั่งด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมก็เป็นหุ้มหนังหมดเลยนะครับผม นะครับสำหรับตัว ไฮแอทนะครับที่แปลง Majesty นะครับ ผมก็สนใจนะครับแต่งแบบนี้นะครับ ผมแล้วก็ได้รถไวนะครับ ผมก็นึกถึงเราครับโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ผมก็ อ่าเดี๋ยวอุ้มจะทิ้งลิงก์ไว้ในส่วนของหน้าโปรไฟล์นะครับ ถ้าเข้ามาสอบถามอุ้มได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ